สวัสดีค่ะเกษตรบ้านนาวันนี้ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะสำหรับวันนี้เป็นไม้โขดมงคลที่เห็นอยู่นี้ นะคะก็จะเป็นต้นมะยมเงินมะยมทองนะคะก็จะปลูกประดับสวยงาม ปลูกเพื่อเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์มาให้กับผู้ปลูกนะคะก็ นิยมปลูกเอาไว้หน้าบ้านปลูกแล้วรวยนะคะตัวนี้ก็จะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะในเรื่องของมะยมเงินมะยมทองเป็นไม้ประดับก็แสนสวยนะคะเพราะความเป็นเอกลักษณ์ หัวโขด ที่โตขึ้นมานะคะก็มีความโดดเด่นนะคะเป็นลักษณะบอนไซได้เลยทีเดียวนะคะอันนี้ก็มีความเชื่อกันว่ามะยมเงินมะยมทองปลูกไว้หน้าบ้านหรือร้านค้าจะเสริมความเป็นสิริมงคล เสริมฮวงจุ้ยเรียกทรัพย์ค้าขายดีเป็นไม้โขดที่น่าสะสมนะคะผู้ปลูก สามารถเลือกลักษณะโขดที่ชอบ ในแต่ละท่านก็จะชอบไม่เหมือนกันนะคะบางท่านก็จะชอบโขดที่ใหญ่บางท่านก็จะ ชอบรูปแบบลักษณะแตกต่างกันไปนะคะสำหรับโขดของต้นมะยมเงินมะยมทองนะคะก็ ปลูกด้วยเป็นงานศิลปะใกล้ตัวอีกอย่างหนึ่งนะคะได้ผ่อนคลายนะคะก็เพื่อนๆก็ลองหามาปลูกดูนะคะ จะตกแต่ง เป็นลักษณะ สวนหินนะคะเป็นสวนถาดเอาเข้าไปร่วมกับไม้อื่นก็ได้นะคะ ต่อมานะคะก็มาดูในเรื่องของราคากันบ้างนะคะสำหรับต้นนี้ ก็โขดสวยงามเลยทีเดียวนะคะโขดใหญ่สวยงามตัวนี้จะรวมค่าส่งด้วยจะอยู่ที่ราคา300 บาทนะคะค่าส่งด้วยเสร็จสรรพเลยนะคะเป็น ต้นมะยมที่มีความสมบูรณ์มากนะคะก็ใครต้องการก็ทักเข้ามานะคะตัวนี้ ค่ะอีกหนึ่งต้นก็จะเป็นราคาเดียวกันนะคะอันนี้ก็อยู่ที่300 บาทรวมค่าส่งด้วยนะคะสำหรับต้นมะยมเงินมะยมทองไซส์นี้เลยนะคะอยู่ในไซส์กระถาง5 นิ้วก็ให้เพื่อนๆนำไปตกแต่งเองนะคะอันนี้จะไปปลูกไปเปลี่ยนใส่กระถางตกแต่งเอาเองนะคะอันนี้ก็จะ ถอด ออกจากกระถางส่งนะคะเวลาส่งจะถอดออกจากกระถางนะคะก็ไม่แพงเลยนะคะ300 บาทตัวนี้นะคะเอาละค่ะ คลิปนี้นะคะก็มา ดูในเรื่องของความเชื่อของไม้มงคลตัวนี้ได้ทราบกันไปแล้วนะคะสำหรับผู้ที่ต้องการก็ทักเข้ามาได้นะคะไซส์นี้ฟอร์มนี้ก็จะอยู่ที่ราคา 300 บาทรวมส่งนะคะก็สำหรับเกษตรบ้านนาวันนี้พี่นิดก็คงจะลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะใครที่ชื่นชอบก็ทักเข้ามาได้นะคะหน้าเพจนะคะเกษตรบ้านนานิตยานะคะคือหน้าเพจนะคะส่วนช่องทาง YouTube นะคะก็จะเป็นเกษตรบ้านนา Channel นะคะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
เปิดปั๊มเนื้อ เดี๋ยวลูกแล้ว ไปเลย